สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cat on the Zero Channel หรือว่าแมวน้อยแถว G วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมาทำทัวร์ของตกแต่งรถกัน ซึ่งรถของเรานะคะถูกตกแต่งในธีมลายน้องคุโรมิของซาริโอนั่นเอง แต่ก่อนอื่นนะคะเราขอนำรถไปล้างให้เรียบร้อยก่อน แล้วมาชมกันค่ะว่าในรถเราจะมีของตกแต่งลายน้องคุโรมิอะไรกันบ้าง ไปกันเลย
เสร็จแล้วค่ะ ไปรับรถมาแล้วนะคะ หลังจากที่ล้างรถเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันว่ารถของเรามีการแต่งเป็นรูปธีมคุโรมิยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือป้ายทะเบียนค่ะ ของเราก็จะมีการ ปรับป้ายทะเบียนนะคะ เป็นกรอบลายคุโรมิด้วย นี่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังก็จะเป็นลายกรอบนี้นะคะ ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือป้ายพ.ร.บ.ของรถเรานั่นเอง ตรงป้ายพ.ร.บ.นี้นะคะ ก็จะเป็นลายคุโรมิกับเมโลดี้นะคะ ส่วนอันล่างก็จะเป็นลายคุโรมินะคะ ซึ่งของเราเนี่ยจะไม่ได้ใช้แบบที่เป็นจุ๊บสุญญากาศติดกระจกนะคะ เพราะว่าใช้ไปอ่ะมันก็จะชอบหลุด เราก็จะใช้เป็นแบบแผ่นสุญญากาศทั้งแผ่นเลย โอเค ต่อไปเรามาดูในรถกันดีกว่านะคะ อ้ออีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นกุญแจลายน้องคุโรมิน่ารักมาก ส่วนตัวจับนะคะ ก็ขอโกงนิดนึงเนื่องจากว่าเราหาลายคุโรมิไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นลายน้องชินามอนนะคะ กับผสมกับคิตตี้นะคะ ตรง กันชนประตูนะคะ แล้วก็ ตัวคิ้วของกระจกมองข้างนะคะ โดยเริ่มแรกนะคะ เริ่มจากปลอกพวงมาลัยก่อนนะคะ ปลอกหุ้มพวงมาลัยเราจะใช้ปลอกเดิมนะคะ ที่เรามีแล้วก็มาติดตัวน้องคุโรมินะคะ เป็นตุ๊กตาผ้าที่มีแต่หัวเนอะแล้วก็เพิ่มโบเข้าไปนะคะ ที่หูทั้งสองข้าง สาเหตุหนึ่งที่เราเอามาติดเองแบบนี้ เพราะว่า ตัวปลอกพวงมาลัยคุโรมิที่เราเจอเนี่ยมันจะเป็นสีดำล้วนเลยค่ะ เป็นสีดำล้วนแล้วก็มีหัวคุโรมิอยู่ตรงกลาง ซึ่งดีไซน์ยังไม่ค่อยถูกใจเราเท่าไหร่ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็คือเจอแบบโอ้สีแบบอมม่วงๆ ก็คือถูกใจมาก แต่ว่าไซส์เนี่ยมันเล็กกว่าพวงมาลัยของเราทำให้ใส่ด้วยกันไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องมา DIY ดัดแปลงตัวปลอกหุ้มพวงมาลัยเองนะคะ แล้วก็มีตกแต่งด้วย เรซินคุโรมินะคะ ตรงนี้ด้วย ตัวนี้เนี่ยเราซื้อมาเป็นแพ็คนะคะ แพ็คละไม่กี่สิบบาทเองอะประมาณ 30-40 บาทนะคะ ในแพ็คก็จะมีคุโรมิที่ทำจากเรซินทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะคะ เกือบ10ตัวเลย แล้วก็เอามาติดตามจุดต่างๆนะคะ แล้วก็อันนี้มีการตกแต่งเพชรที่ ตัว โลโก้ แบบที่ซื้อออนไลน์นะคะ มันจะมี2รุ่นค่ะ รุ่นแรกเนี่ยก็คือเหมือนของเราก็คือมันจะเป็น กาว2หน้าอย่างหนา แล้วก็เอาเพชรติดข้างบน กับอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาแพงกว่านะคะ มันจะเป็นฐานโลหะแข็งๆ แล้วก็ติดเพชรข้างบนฐานโลหะ ซึ่งเราอยากจะบอกว่ารุ่นที่มันเป็นแข็งๆ แล้วก็ติดเพชรบนฐานโลหะค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณไม่มั่นใจในขนาดโลโก้ของคุณซื้อแบบนั้นมา แล้วเกิดมันขนาดไม่พอดีอย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะถ้าขนาดมันใหญ่กว่าตัวโลโก้จริงอ่ะ มันแทบจะใส่กันไม่ได้เลยนะคะ มันจะแบบว่า เลยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครที่แบบสั่งออนไลน์หรือว่า ไม่มั่นใจในขนาด แนะนำให้สั่งเป็นแบบที่ เป็น เทปสองหน้านิ่มๆที่มีความหนาแล้วก็ติดเพชรข้างบนดีกว่า เพราะว่ามันสามารถยืดหยุ่นแล้วมันก็สามารถยัดลงตาม ช่องต่างๆได้ โอเค ถัดจากพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็น นี่เลย ที่บังแดดนะคะเดี๋ยวนะ ชุบโอเค ที่บังแดดลายน้องคุโรมินะคะ ก็จะเป็นที่บังแดดที่มีช่องใส่การ์ดนะคะ 1 2 3 4 5 6 6 ช่องนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เหน็บแว่น แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใส่แว่นนะคะ แล้วก็จะมีตกแต่งด้วยตัวตุ๊กตาหัวคุโรมินิ่มๆตรงนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยฝั่งด้านบนตรงนี้นะคะ ยังมีซิปให้เก็บของอีกด้วยนะคะ แล้วก็พอเปิดเข้ามานะคะ จริงๆเขาจะมีกระจกเล็กๆข้างหลังนี้นะคะ แต่ว่าเราอ่ะไม่ชอบกระจกเล็ก เพราะว่าเราแต่งหน้าในรถ เพราะฉะนั้นก็จะ ติดเป็นกระจกบานใหญ่เพิ่มขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เราก็จะมีการตกแต่งนี่ด้วย เห็นไหมคะ เรซินชุดเดียวกับตัว พวงมาลัยเลย แต่ว่าเป็นขนาดไซส์เล็กก็จะมาตกแต่งตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค ถัดจากตรงที่บังแดดแล้วนะคะ ก็จะเป็นกระจกมองหลังค่ะ เดิมเนี่ยมันจะมีแต่กรอบสีดำนะคะ กับหัวคุโรมิตรงนี้นะคะ เราก็เอาโบสีม่วงที่เป็นโบติดผมเนี่ยแหละค่ะ แกะเฉพาะโบออกมาแล้วก็มาติดตกแต่งเพิ่มนะคะ อีกส่วนหนึ่งอันนี้น่ารักเหมือนกัน เป็นตุ๊กตาพวงกุญแจคุโรมินะคะ เป็นตัวเลย เราเลือกที่จะเอามาแขวนไว้ตรงที่บังแดดฝั่งที่นั่งข้างคนขับนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มันบดบังทัศนวิสัยนะคะ เวลาเราขับรถเนี่ย ถ้าสมมติว่ามันมีอะไรมาห้อยตรงนี้ค่ะ มันจะบดบังทัศนวิสัยการขับรถของเรานะคะ มันจะเหมือนแบบว่าเนี่ยห้อยอยู่ตรงนี้ปิดอยู่ ทำให้เราอาจจะไม่เห็น มุมที่แบบว่ามีรถหรือว่ามีคนเนี่ยวิ่งมาตรงมุมรถด้านซ้ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะขยับไปห้อยตรงฝั่งที่บังแดดตรงนี้เพื่อไม่ให้มันบังทัศนวิสัยของเรานะคะ แล้วก็ปลอดภัยต่อการขับขี่ด้วย แต่ว่าที่คอนโซลนะคะ เราก็จะยังมีน้องคุโรมิตัวเล็กๆตัวนี้ค่ะด้วยความที่ตัวเล็กนะคะ น้องก็จะไม่บดบังวิสัยทัศน์นะคะ จะเป็นน้องคุโรมินะคะ ขี่ม้ายูนิคอร์นแล้วก็บนสปริงนะคะนี่ก็จะเด้งได้แบบนี้ ซึ่งถ้าเทียบสัดส่วนน้องแล้วนะคะ เวลาขับรถเนี่ยน้องก็จะตัวเล็กแค่นิดเดียวเองค่ะทำให้ไม่บดบังวิสัยทัศน์การขับรถนะคะ แล้วก็ยังสามารถขับขี่ปลอดภัย แต่ว่าคงความน่ารักไว้อยู่ค่ะ ถัดลงมานะคะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นแม่เหล็กนะคะสำหรับติดแท็บเล็ตนะคะ ของเราเนี่ยใช้ Galaxy Tab S6 นะคะ ก็จะติดลงไปแบบนี้ ส่วนหนึ่งที่เราชอบดูผ่านแท็บเล็ตมากกว่า เพราะว่าตัว Android Auto เราเนี่ย มือถือเราไม่ได้รู้ มันก็จะเหลือแถบ Status Bar ด้านล่างเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ทำให้พื้นที่ในการดู YouTube Netflix หรืออะไรก็ตามที่ stream ขึ้นมาผ่าน Android Auto เนี่ย มันเหลือจอเล็กนิดเดียวค่ะ เราก็เลยถนัดในการดูผ่านแท็บเล็ตอย่างนี้มากกว่านะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ตั้งมือถือ อย่างของเราก็คือใช้วางนี่ Galaxy Z Flip 3 นะคะ ซึ่งทั้งมือถือแล้วก็แท็บเล็ตของเรานะคะ จะเชื่อมเสียงผ่านทางบลูทูธของตัว รถยนต์ทั้งคู่เลยนะเชื่อม 2 อุปกรณ์พร้อมกันนะคะ นี่นะคะ ตรงรายการอุปกรณ์นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเชื่อมอยู่ 2 ตัวเลยนะคะ มี Galaxy Tab S6 แล้วก็ Z Flip 3 นะคะ ตัว Tab S6 จะเชื่อมเป็นรูปโน้ตดนตรีนะคะ ก็คือเสียงมีเดีย ส่วนตัว Z Flip 3 จะเชื่อมเป็นเสียงโทรศัพท์นะคะ ทำให้ไม่ขาดการเชื่อมต่อค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราจะใช้กล้องถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแค่แกะแท็บเล็ตออกแล้วก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ สะดวกสบายมาก อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือนี่ สายชาร์จนะคะ เวลาดูหนังนานๆเนี่ยแบตมันก็อาจจะหมดใช่ไหมคะ ก็จะมีนี่เลย สายชาร์จตัวนี้เป็นสายชาร์จปกติทั่วไปนะคะ เอา ปลอกถนอมสายชาร์จสีม่วงเมทัลลิกนะคะ มาตกแต่งแล้วก็อันนี้เป็นหัวถนอมสายชาร์จลายน้องคุโรมินะคะ ก็เข้าเซ็ตแล้วก็น่ารักมากๆเลย ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นน้ำหอมปรับอากาศลายน้องคุโรมินะคะนี่น่ารักมาก ถัดลงมาที่ด้านล่างนะคะ อันนี้เป็นแก้วน้ำนะคะ ลายน้องคุโรมินะคะ ตรงที่วางแก้ว แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าตังลายน้องคุโรมินะคะ ที่เราใช้อยู่นะ ก็จะมี ช่องใส่บัตร ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นช่องซิป ซึ่งเราไว้ใส่พวกแบงค์ต่างๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นเกียร์นะคะ เกียร์เนี่ยเราก็มีการตกแต่งโบเพิ่มเข้าไป2จุดนะคะ ตัวมาตรฐานของมันเนี่ยจะเป็นสีดำเป็นผ้าสีดำล้วนนะคะ แล้วก็จะมีหัวน้องคุโรมิตรงนี้นะคะ แค่นั้นจะมาเซตเดียวกับตัวนี้ค่ะ ปลอกหุ้มเบรกมือนะคะ ก็คือเป็นสีดำล้วนอย่างนี้ แล้วก็มีหัวน้องคุโรมิ ถัดมานะคะ ก็คือตัวพรมเพื่อนๆอาจจะพอเห็นแวบๆกันบ้างแล้วนะคะ ก็คือพรมนะคะ ก็จะเป็นน้องคุโรมิสีม่วงเหมือนกัน ลายน่ารักนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีอีกสีหนึ่งที่เป็นพื้นหลังสีดำนะคะ แต่ว่าเราชอบลายนี้มากกว่านะคะ ถัดมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะรองนั่งลายน้องคุโรมินะคะ จริงๆแล้วมันเป็นเบาะพิงหลังอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าส่วนตัวเนี้ยเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กเนาะ เราก็จะชอบเอามาลองนั่งมากกว่า ดูสิ น้องคือแบบว่าลายน่ารักมากเลยนะคะ มีดาวอยู่ตรงนี้ด้วย ถัดมา นี่เลย ที่รองคอนะคะ หมอนรองคอตัวนี้เนี่ยจริงๆมี2แบบ ก็คือแบบที่มันเป็นแบบยาวๆแบบนี้นะคะ กับแบบที่เป็นหมอนกลมๆเลยอะค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยชอบ แบบที่มันเป็นยาวๆล็อกแค่ตรงคออย่างนี้มากกว่านะคะ ก็นี่มีน้องคุโรมิแล้วก็มีหูอย่างนี้นะคะ ส่วนตัว belt นะคะ belt ของเราเนี่ยจะเป็น belt สีม่วง เป็น งานปักนะคะ รูปเชอรี่นะคะ แล้วก็มีหัวน้องคุโรมิอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือน่ารักมากจริงๆนะคะ เวลาคาดก็ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมี ตัวตัดสัญญาณ เสียงเตือนเบลนะคะ เป็นหัวน้องคุโรมิด้วยนะคะ ก็จะมี อยู่สองฝั่งนะคะ โอเค เราไปดูด้านหลังกันมั่งดีกว่า โอเค มาถึงที่ด้านหลังกันแล้วนะคะ ที่ด้านหลังนะคะก็จะมีนี่เลย หมอนคุโรมินะคะ ใบใหญ่มาก อันนี้จะเป็นหมอนสองสีนะคะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นสีดำแล้วก็ฝั่งหนึ่งจะเป็นสีม่วงนะคะ ที่เรามีหมอนใบใหญ่ขนาดนี้ในรถนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยพื้นที่ข้างหลังเราเนี้ยก็จะใช้เป็นที่สำหรับ นอนด้วยนะคะ เวลาที่เราทำงานเข้ากะดึกนะคะ แล้วก็ต้องการความเป็นส่วนตัว บางทีก็จะมานอนในรถนะคะ ก็ข้างหลังนี้ก็จะ ปูด้วย ตัวที่นอนเป่าลมนะคะ ให้เต็มพื้นที่แล้วก็สามารถนอนได้ แล้วก็จะมีหมอนใบใหญ่นะคะ รวมถึงนี่ด้วย อันนี้จะเป็นหมอนข้างนะคะคุโรมิ แล้วก็ My Melody นะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็น นี่ ข้างหลังนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็จะมีนี่ค่ะ เป็นตะขอลายคุโรมินะคะ ตรงตะขอนี้นะคะ เราก็จะไว้ใช้สำหรับแขวนเสื้อผ้านะคะ เพราะว่าเราเนี่ยก็จะมีพวกเสื้อแจ็คเก็ตสำหรับทำงานนะคะ ที่เราจะแขวนไว้ในรถนะคะ โดยที่เราจะไม่ชอบเอามาแขวนตรง มือจับตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าแขวนตรงนี้เนี่ย มันก็จะบังวิสัยทัศน์ตรงกระจก ด้านหลังนี้นะคะ ซึ่งกระจกตรงนี้เรามองว่าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มันจะเป็นจุดที่เป็นมุมอับ ถ้ามีรถหรือว่ามอไซค์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตีข้างขึ้นมาบริเวณช่วงนี้ แล้วเราเกิดต้องการเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ย ตัวกระจกข้างข้างหน้าเนี่ย มันก็อาจจะมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยเราก็จะเหลือบหันมามอง ซึ่งถ้าแขวนเสื้อตรงนี้ค่ะ มันก็จะบังทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ชอบแขวนเสื้อตรงนี้ แต่ว่าจะเปลี่ยนมาแขวนตรงนี้แทนนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นม่านบังแดดลายคุโรมิค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าที่เอาไว้แขวนหลังพนักพิงนะคะ เป็นช่องเก็บของอเนกประสงค์นะคะ ก็จะมีแต่งด้วยคุโรมินะคะกับโบนะคะ แล้วก็เป็นช่องใส่ทิชชู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ไว้เก็บร่มนะคะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือนี่เลยน่ารักมาก อันนี้เนี่ยก็คือเป็นหมอนผ้าห่มนะคะ เราเนี่ยเป็นสายดูหนังค่ะ ก็คือเข้าโรงหนังบ่อย แล้วก็เป็นคนที่ขี้หนาว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะติดหมอนผ้าห่มไว้นะคะ ซึ่งตัวหมอนผ้าห่มแบบมีหูหิ้วแบบนี้ค่ะ มันสะดวกมากๆในการหิ้วเข้าโรงหนัง เพราะว่าการเข้าโรงหนังเนี่ยเราจะต้องถือทั้งตั๋ว บางทีมีป๊อปคอร์นกับน้ำอีกอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเรา พกตัวหมอนผ้าห่มเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันไม่มีสายหิ้วอย่างเงี้ยโหยเรียกได้ว่าถือของพรุงพรังกันเลยทีเดียวนะคะ และนี่นะคะก็น่าจะหมดแล้วนะคะสำหรับ ของตกแต่งในรถของลายคุโรมินะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราไม่ได้ซื้อมาทั้งหมดนะคะ ยังมีของตกแต่งอีกบางอย่างที่เราไม่ได้ซื้อมา เพราะว่ามันอาจจะแบบไม่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของกรอบ มือจับตรงนี้นะคะ เราก็ไม่ได้ซื้อมา แล้วก็ส่วนของที่มันเป็นแบบว่าที่หุ้มเบาะที่เป็นลายน้องคุโรมินะคะ เดี๋ยวจะขึ้น insert ให้ดู แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งภายนอกอย่างเช่นที่มันเป็นหูน้องคุโรมินะคะ ที่ไว้ติดบนหลังคารถหรือว่าหางนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะไปซื้อตามนะคะ ของส่วนใหญ่ของเราเนี่ยก็คือหาซื้อได้จากใน Shopee Lazada แล้วก็ AliExpress ทั้งนั้นเลยค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบคุโรมิเหมือนกันไปลองตกแต่งกันได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย